ข้อที่1นะครับนะประโยค บอกเล่านะครับหรือประโยค affirmative ประโยคแต่งมาว่านะครับ she does her homework ซึ่งแปลว่าหล่อนทำการบ้านของหล่อนเป็น present simple tense นะครับ ประโยคนี้นะครับผม ประธานเป็นเอกพจน์นะครับก็คือมี he มี she มี it ที่เป็น present simple tense นะครับผมกริยาต้องเติม s แต่บังเอิญนะครับคำว่า do นะครับเมื่อจะเติม s ก็ต้องเติม es นะครับเติม s ทีเดียวไม่ได้ do เติม es ก็เลยอ่านว่า does นะครับผมเป็นเช่นนั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประธานเป็นเอกพจน์นะครับ กริยาเติม s ทีนี้เมื่อจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามนะครับประโยคนี้นะครับผมต้องนำ verb to do มาช่วยนะครับ เพราะตามสไตล์การสอนของครูอภินันท์นั้นบอกว่านะครับเพราะ verb to have ไม่มีนะครับคือให้ดูในประโยคนี้นะครับ she does her homework เนี่ย verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ เอา verb to do มาช่วยที่เป็น present simple tense นะครับก็ได้ประโยคดังนี้นะครับ Does she do her homework นะครับ ต้องออกเสียงเป็นประโยคคำถามก็ต้องเน้นตัวสุดท้ายนะครับนะเสียงสูงก็ต้องเป็น Does she do her homework นะครับแปลว่าหล่อนทำการบ้านของหล่อนหรือไม่ อธิบายตามหลักไวยากรณ์ก็คือว่านะครับหรือโทษทีนะครับหรือถ้าเราจะแต่งเป็นอดีตนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเป็น did she do her homework นะครับแปลว่าหล่อนทำการบ้านของหล่อนหรือไม่แต่ให้ถามเป็นอดีตนะครับนะ ถ้าถามเป็นอดีตก็ต้องตอบเป็นอดีตนะครับ ทีนี้หลักการก็คือว่านะครับหลักไวยากรณ์เมื่อตั้งเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับให้นำ verb to do มาช่วย verb to do ในที่นี้ก็คือ does นะครับตัวแดงๆนี่เองหรือถ้าถามเป็นอดีตก็ did นะครับ ทีนี้หลักไวยากรณ์บอกว่าหลัง does หลัง did หลัง modal verb นะครับ modal verb ก็คือ can could will would shall should may might เป็นต้น ต้องตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนั่นก็หมายความว่าใช่ไหมครับประโยคบอกเล่าเนี่ย she does her homework แต่เมื่อเป็นประโยคคำถามนะครับ does she does ไม่ได้นะครับนะตัวสีน้ำเงินเนี่ยต้องเป็น does she do เพราะกฎไวยากรณ์บอกว่าหลัง does หลัง did หลัง modal verb คือหลัง can หลัง could นะครับนะต้องเป็นกริยาช่องหนึ่ง ก็เลยเป็น do เฉยๆนะครับตามกฎไวยากรณ์ดังนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับประธานแล้วนะครับนะ ไม่เกี่ยวประธานแล้วกริยาต้องขึ้นอยู่กับ กฎของไวยากรณ์คือหลัง does นะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็น did ก็เหมือนกันนะครับนะ หลัง did ก็ต้องเป็นกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นเหมือนกันคำว่าห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นคือห้ามเติม s เติม ed เติม ing นั่นเองนะครับ ความหมายของภาษาอังกฤษ